ครับให้ยาเข้าแล้ว
อืม
เออก็ก็ถามนี่ไง
เอออย่าไปยุ่ง ยาเขาเป็นกินได้
เออเออข้ามได้ไม่เป็นไร
ถามได้เปล่า
เอออย่าไปยุ่ง
มันก็เวลาเข้ามา ดึงมาอะไร
ตัดตัดกินไม่ได้ใช่ไหมถ้าแกเนี่ย
ได้ได้ตัดเลยมันไม่ได้เวลาเข้าถึงเวลาเข้ามาทำ
โอ้ก็ถึงได้ถามไงว่าตะกล้วยแก่ตัดกินได้ไหม
เขาบอกว่าตัดได้กล้วยมันแก
ตะแก่อะ
ตัดไปเลย
เออ
ตัดกินตัดขาย
ของกูอยู่ต้องเรืออยู่บ้านไม่มีกินเลย
กินข้าวไปเลย
ตัดกินตัดขายเอาไปเลย
ไม่มีใครมาต่อแล้ว
เออ
ไปแล้วไป
เพราะว่าเดี๋ยวเวลานั้นแล้วเขาก็จะดึงผู้ของ
พอถึงเวลาเดี๋ยวพวกพวกพวกมันเข้าแล้ว
พ่อเรื่องราวที่พ่อเรื่องราว
เข้าใจตรงนั้นนะเข้าใจที่ถามเนี่ยคือถ้ากล้วยแก่เนี่ยยังข้าเนี่ยเขามาตัดกินเงี้ยไม่มีปัญหาใช่ไหม
เออเอาไปนี้
เออจะถามไว้ก่อนตรงหน้าผู้ใหญ่
ถึงเวลาเดี๋ยวก็บอก
แต่ห้าน่าได้อยู่นะสิบห้าเมตรเนี่ย
อ่าห้าเมตร
เอา
ของสามสิบห้าเมตรเนี่ยเราเลือกของเขาอีก
เลย
เป็นค่อยก็ไม่ไหวหรอกค่า
หมายนี่มึงจะซื้อเองใช่ไหม
เอาไปเลย
เออใครแค่สองพันพอที่เหลือไว้เขาเลี้ยงคนแก่
มึงจะเอาเลยเหรอ
ใช่แล้วเอาเงินให้เขาไปที่เหลือเขาไว้กินแล้วไปข้อตังไข่เดือนละพันเดือนละห้าร้อยแล้วข้อไข่เขายักหู ไข่ให้เจ้าบางทีเขาเอิญมากินข้าวเวลานึงแค่นั้นแหละ
อืม
ตอนที่เจ้าเฮ็ดมาได้เอาเถอะ
ใครจะมา
จริงไหมนะนะพูดถูกเลย
มึงไม่รู้ไหมเจ้า ว่าเจ้าเขายักหูเจ้าขายเอาตังค์ให้เขาไปที่เหลือเจ้าก็ไว้กินเจ้า
ไม่แน่ไม่แน่ต้องกิน
ธรรมดาจิตใจเจ้าค่อนข้างแล้วก็เบิ่งได้ก็ไม่ได้เลวร้าย
โอ้ยเดี๋ยวพี่สาว
เออ
เลย
ของกว่า
เพราะว่าเจ้าคิดอย่างนั้นนะ
ก็จำคุยกับเองนะ
แล้วถ้าถามอย่างเงี้ยทุกมือเนี่ยเจ้าก็กินเงินที่การขันตีว่าต่อไปถ้ามันจะได้
ไม่มีเลวร้าย
เขาดันไปออกข้างไง
ขอกิน มันก็ขอกินเหรอมันก็ขอกินเหรอ
ไม่รู้จะไปฟังใครจะเชื่อใคร แล้วยังไม่ได้เรียกมาคุยกับใหญ่อะไรเลย
เจ้า ตัวเองนั่นหรอ
เอาไว้
ไป
เอาไว้
อืม
โอ้แต่รถแค่นั้นน่ะ ต้องเป็นบ้าด้วย
ไว้เก็บกินก็ไม่เอาเก็บ
พอค่ายแล้วตอนนี้ก็จ้างเจ๊เป้วนะมามาอยู่เป็นเพื่อน จ้างเข้าไปรายเดือนตอนนี้ผมจ่ายตังค์เขาแล้วนะ อ้าวเดี๋ยวได้นะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดได้มีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อันอบต.ได้มาไกล่เกลี่ยทำสัญญาประนีประนอมให้คืนดีกันให้อยู่กัน แบบ ไม่ทะเลาะกันจนกว่า จบคำพิพากษา จนศาลตัดสินจบคำพิพากษาให้ประนีประนอมให้ดีกันคืนดีกัน แล้วก็ต่อจากนั้นก็ คือมาไกล่เกลี่ยให้ตกลงกันยอมความกันแหละ ว่าทางเรา ทางผู้ใหญ่บ้านอบต.ผู้ช่วย มาเคลียร์ให้ ไกล่เกลี่ยยอมชดใช้ เสีย สองแสนห้าโดยเอาที่ขายให้พี่สาวหรือไม่ขายให้คนอื่น ถ้าได้สองแสนห้าทางทาง นางห้อมนี้จะออกจากที่นี่ไกล่เกลี่ยกัน แล้วก็ทำสัญญาปณีประนอมกันหลังจากนั้นก็ เขาก็เอาใบสัญญาปณีประนอมมาเซ็นชื่อ โดยเขียนบ้านเลขที่ตำบลอะไรไปก่อนแล้ว เขียนไปครึ่งหนึ่งแล้วให้เราเขียนชื่อเซ็นชื่อไว้ แล้วเขามาต่อเติมทีหลังแล้วก็เรียกพวก พวกพยานพวกอบต.พวกผู้ช่วยมาเซ็นทีหลังเราเป็นคนเซ็นก่อน แล้วต่อจากนั้นก็ประมาณ กลับจากนี่ไปประมาณบ่ายๆเราก็โทรกลับเพราะเราไม่ยินยอม ผู้ใหญ่ก็บอกเราก็เที่ยงให้มาทำลายเราไม่ยินยอมให้มาทำลายเอกสาร แล้วก็ ผู้ใหญ่ก็รับปากว่าจะทำลายฉีกทิ้งไม่ส่งไปที่อำเภอ ฉีกทิ้งเพื่อทำลายต่อหน้าต่อหน้าต่อหน้าไอ้พวกกรรมการหมู่บ้านแล้วเขาก็ไม่มาฉีกทำลาย แล้วต่อจากนั้นก็เลื่อนไปอีกวันทั้งวัน เราก็โทรตามอีก ให้มาคุยกันให้มาไกล่เกลี่ยกันเขาก็รับปากจะมาไกล่เกลี่ย แต่เขาก็พูดไปอีกแบบหนึ่งพูดว่าถ้าผมฉีกทิ้งผมก็ติดคุกผมมีความผิด เขาว่าอย่างนั้นนะผู้ใหญ่อะ แล้วก็ วันที่ วันที่ ไอ้ที่สามสิบนัดอีก นัดจะมาเคลียร์กัน นี่เราไม่ว่างเราบอกไปนครปฐมไปธุระข้างนอก หลังจากนั้นก็ ตอนเช้า เอ้ยหลังจากนั้นก็ยังดิวันที่สามสิบเขาบอกกับฝากบ้านบ้านกำนัน ให้กำนันมาเคลียร์เอกสารไอ้ใบไอ้สัญญาปนไอ้ปณีประนอมเนี่ย หลังจากนั้นก็ อีกพอวันที่หนึ่งเขาก็มาเคลียร์โดยมีผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่อบต มาเคลียร์เอาใบ ไปไอ้ไปนอมประนอมปณีประนอมเนี่ยเอามาที่ ที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองหมู่สี่เนี่ยมาเคลียร์ตอนเช้า มาไกล่เกลี่ยกันเขาก็บอกเขาเข้ามาคุยให้ดีกัน เขาบอกเขาบอกเขาเป็นผู้ใหญ่มาคุยให้ดีกัน หลังจากนั้นเราก็บอกไปเถอะเพื่อไม่ต้องทะเลาะกันจบที่ศาลเราก็ไม่เอาใบนี้ใบที่ประนีประนอมวางไว้ ก็มีเท่านั้นผู้ใหญ่เขากลับบ้านเข้าไป เขาเขียนว่า ให้อยู่กันอยู่กินแบบเนี้ยอยู่กินคนนั้นคนนี้เสียค่าน้ำค่าไฟ กินอยู่ร่วมกันได้ นอนแยกกันนอน ห้ามทะเลาะกันด่ากันตีกัน จนกว่าจะคำพิพากษาจบสิ้นคดีนี้ เขาบอกว่างั้นนะในที่สัญญาปณีประนอมแล้วก็ลงชื่อ ลุงไม่ยินยอมเพื่อ ถ้าอยู่ไปลูกเต้าเข้ามาพวกเข้ามาเราอยู่คนเดียวเอาพวกมา ทำร้ายประทุษร้ายเราเอายาเบื่อให้เรากินตายไปใครจะรับผิดชอบ เราก็ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตเราเราก็เราก็ วางแบบนั้นน่ะ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น กลัวจะเป็นเข้ามาตีเราทุบตีเราเราคนเดียวเขามีลูกมีเต้ามาอยู่ด้วย เราไม่อยากให้มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น ไปแจ้งความไว้แล้วแจ้งความวันที่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไม่ยินยอมที่ผู้ใหญ่ทำแบบนี้ เซ็นมาครึ่งหนึ่งก้อนน่ะ เหมือนจะข้อหนึ่งหมดนึง แค่ข้อหนึ่ง แล้วก็มาข้อสองต่อเติมทีหลัง แล้วก็ให้ผมเซ็นชื่อก่อนในห้าทองยอดในเซ็นชื่อก่อนแล้วก็มากรอกเนี่ยข้อสองทีหลังเพิ่มเติมทีหลังแล้วคนนี้ก็มาทีหลัง แล้วผมก็ถ่ายรูปไว้บทเซ็นเสร็จเซ็นชื่อเสร็จเขาก็อ่านให้ฟังผมก็ถ่ายรูปไว้แป๊บนึง แล้วก็มาเท่านี้ ข้อสองเพิ่มเติมทีหลัง ข้อหนึ่งเขียนไปแค่ข้อหนึ่งก่อน เขียนข้อหนึ่งไม่ครบครึ่งเดียวมีข้อความไอ้เนี่ยนางไอ้เนี่ยบุตร ภรรยาอะไรเนี่ย เขียนแค่ข้อหนึ่งว่าแค่เขาก็ ผู้ข่าวผู้สื่อข่าวช่วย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 เป็นภาระหน่อย ว่า มันผู้ใหญ่พวกผู้ใหญ่อบตไอ้ผู้ช่วยมันให้ เอาเงินให้เราพิการไปเลี้ยงคนดีใช้ไม่ได้ต้องคนดีไปเลี้ยงคนพิการ เราก็ดินนี้เป็นสมบัติมรดกตกทอดของพ่อแม่เขาแบ่งให้ลูกไว้ทำกินจนสุดท้ายแล้วไม่มีแล้ว ก็เราให้เข้าไปเราก็ไม่มีถ้าเราค่ายเราก็ไม่มี เราค่ายไม่ได้ งานหนักไม่ได้เราเป็นผู้พิการ เราวอนผู้สื่อข่าวช่วยเป็นภาระหน่อย